สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ใช้กล้องสดนะคะ เพราะว่า คือจริงๆแล้วจะให้เห็นหน้าที่เป็นริ้วรอยของพี่นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคือจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยคืออย่างพี่อ้อยเนี่ยคือจะได้ตัว test มาลองก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัว Night Repair นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าอันนี้คือพี่ใช้เป็นกระปุกที่2แล้ว คือถ้าคนที่เคยเห็นหน้าพี่เมื่อก่อนเนี่ยจะรู้เลยว่าพี่เป็นสิวสเตียรอยด์เยอะมากๆนะคะ คือเดี๋ยวให้ดูรีวิวก็ได้เพราะว่า มันเยอะมากๆจริงๆแต่ทีนี้เนี่ยพี่ใช้ไปกระปุกแรกจะบอกว่าหน้ามันดีขึ้นมากแต่ว่าอันนี้จะพิสูจน์ต่อเพราะว่าเนื่องจากว่าเห็นรอยนี่ไหมคะอันนี้คือพี่ไปกดสิว ดันไปกดสิวมาแล้วพอดีว่า รอบนี้นี่ไปเจอน้องที่ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เกิดการอักเสบแล้วพอดีอาจจะไปช่วงที่พี่กำลังมีประจำเดือนค่ะมันก็เลยเกิดการอักเสบนะคะอันนี้คือเป็นใหม่หมดเลยจริงมันดีขึ้นแล้วนะจะเห็นว่าพื้นหน้าตรงอื่นเนี้ยเนียนแล้วอะแต่ว่า ตอนแรกพี่ก็รอให้ตรงเนี้ยค่ะมันหาย หลังจากที่เราลองใช้นะคะแต่ว่าอันเนี้ยไปกดสิวมาหมดเลย เซ็งมากนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็พื้นผิวดีขึ้นมากนะคะ เนี่ยค่ะดำๆนี่ที่เห็นดำๆนี่คือรอยกดสิวหมดเลยนะคะ ทีนี้มาพิสูจน์กันต่อเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวพี่จะ วันนี้เนี่ย จะทาตัวนี้ไว้นะคะทาจริง แต่ว่าเนื่องจากว่ากระปุกตอนนี้เนี่ยบริษัทยังไม่ได้มีวางจำหน่ายนะก็เลยไม่ได้มีโลโก้อะไรนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัว test ซึ่งน้องบีมส่งมาให้เป็นกระปุกที่2แล้วนะคะ อันนี้กระปุกนี้เพิ่งจะมาถึงพี่ก็รออยู่เพราะว่าพี่จะเอามาใช้รักษาตรงรอยกดเนี่ยแหละ ก็ลองก็ใช้ พี่อ้อยแนะนำเลยตัวนี้เพราะว่าเดิมทีเนี่ยถ้าสังเกตเห็นหน้าพี่เนี่ยตอนนี้คือพี่ไม่ได้ใช้อะไรเนาะก็คือตอนเช้าพี่ใช้ day cream นะคะแล้วก็ทากันแดดนะคะแล้วก็ลงด้วยจริงๆไม่ได้ใช้แป้งพับนะคะวันนี้ คือพี่ต้องการให้ พวกสิวอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะมันไม่เกิดการอุดตันเพิ่มนะคะแต่ว่าหลักๆคือดูจากพื้นผิวอะค่ะอันนี้คือวันนี้คือไม่ได้ใช้กล้องที่แบบแต่งหน้าอะไรนะก็คือใช้กล้องสดที่มันสามารถเห็นรอยดำอะไรพวกนี้ค่ะจริงๆแล้วรอยดำพวกนี้ถ้าเราทาพวก รองพื้นอะไรพวกนี้ค่ะ ได้แน่นอนเลยคือหมายถึงว่าเกลี้ยงเลยปกติถ้าคนตามดูคลิปพี่นะคะจะเห็นว่าหน้าพี่อ้อยจะเนียนมากเพราะว่าอันนั้นคือพี่ใช้รองพื้นนะคะแล้วก็ใช้พวกบีบีอะไรพวกนี้ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือพยายามที่จะไม่ใช้บีบีไม่ใช้อะไรเลยคือพี่ทากันแดดแล้วก็ตามด้วยแป้งเด็กอันนี้คือแป้งเด็กนะแล้วก็ พยายามที่แต่งหน้าแบบใสๆเนอะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ คือตัว V2 เนี่ยหลายคนถามว่ามันคืออะไรเหรอคะพี่อ้อยอะไรเงี้ยค่ะ V2 ก็คือตัวเป็นคล้ายๆทรีทเมนต์ที่เราไปทำตามคอร์ส ตามที่เป็นสถานเสริมความงามใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิวนะคะ ที่พังที่เสียไปอะไรเงี้ยค่ะคือหน้าพี่อ้อยเองเนี่ยค่ะที่มันมีริ้วรอยเยอะอย่างนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าพี่จะเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ เนื่องจากว่าพี่เคยไปพลาดใช้ครีมติดสารนะคะ